สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมารีวิวแคปซูลกาแฟนะครับ ของ Starbucks นะครับ ซึ่งตัวแคปซูลที่ผมนำมารีวิวนะครับ ก็จะเป็นแคปซูลของอเมริกาโน่นะครับ แล้วก็ของ espresso นะครับ หลังจากที่เราแกะแคปซูลมาแล้วนะครับ เราก็จะพบว่าปริมาณของกาแฟที่เป็นของอเมริกาโน่นะครับ จะมีปริมาณมากกว่าของ espresso อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากข้างกล่องนะครับ 1 แคปซูลนะครับของตัวอเมริกาโน่นะครับ จะบรรจุกาแฟอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับ ส่วน espresso เนี่ยจะมีปริมาณกาแฟอยู่ที่ 5.5 กรัมนะครับ ก็แตกต่างกันที่ 3 กรัมนะครับ ปริมาณน้ำนะครับที่ตัวอเมริกาโน่ใช้คือ 230 ml นะครับ ส่วนตัว espresso เนี่ยก็คือใช้ 30 ml นะครับ ก็ถ้านะครับ เราอยากกิน espresso แบบไม่แบบอ่อนๆนิดนึงนะครับ เราก็อาจจะใช้วิธีการนะฮะกินอเมริกาโน่ไม่ใช่หมายถึงว่าซื้อแคปซูลอเมริกาโน่ก็ได้แต่เราไม่ใช้น้ำ7ขีดนะครับ เราอาจจะลองที่น้ำ2ขีดนะครับ ซึ่งผลที่ได้ผมคิดว่ากาแฟน่าจะเข้มข้นน้อยกว่าตรงนี้นะนิดหน่อยนะครับ ซึ่งตรงนี้ใช้น้ำ1ขีดที่ 30 ml นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ก็จะลองทดสอบดูนะครับ ว่าความเข้มข้นมันต่างกันแค่ไหนนะครับ สมมุติว่าถ้าตัวนี้นะครับเป็นอเมริกาโน่ที่น้ำ2ขีดแล้วได้รสชาติพอใช้ได้นะครับ เหมือนกับที่เราชงตัว espresso นะครับ ที่น้ำ1ขีดเนี่ย ผมว่าซื้อตัวอเมริกาโน่มาชงแบบ espresso จะคุ้มกว่านะครับ แต่เสียดายนะครับ ตัวเครื่องที่ใช้นะครับ มันเป็นเครื่องรุ่น Lumio นะครับ ตัวนี้เป็น Lumio ซึ่งรุ่นก่อนที่ผมเคยใช้เนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่า Piccolo นะครับ ตัว Piccolo เนี่ยมันกะระดับน้ำได้เองนะครับ แต่ว่าก็กะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้ถ้าเกิดจะทำนะครับ เราก็ต้องปรับระดับตามนี้นะครับ แต่เราก็น่าจะสามารถที่จะกดลงมาได้หรือเปล่านี้ไม่แน่ใจนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็สรุปใจความสำคัญนะครับ อเมริกาโน่จะได้ปริมาณกาแฟนะครับ เท่าไหร่นะครับ 8.5 กรัมนะครับ ส่วน espresso จะได้ปริมาณกาแฟอยู่ที่ 5.5 กรัมนะครับ แตกต่างกัน 3 กรัมนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับ เราว่า คลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะลองชง ตัว กาแฟ นะครับด้วยปริมาณน้ำ ที่ espresso ที่อเมริกาโน่จะลองชงอเมริกาโน่2ขีดนะครับแล้วก็ลองชง espresso เนี่ยก็คือปริมาณปกติเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ